มาทำแกงเขียวหวานเคลียร์ตู้กันค่ะ ด้วยความที่ว่าวันนี้ไปเจอใบโหระพานะคะ หลังห้องสวยมากๆ งามมากๆ ก็เลยนึกถึงเมนูแกงเขียวหวาน เพราะว่าเรามีมะเขือจากบ้านสวนมา2ลูกนะคะ เราก็เลยจะเอามะเขือนี่แหละค่ะมาทำแกงเขียวหวานกัน ก็มาเตรียมเครื่องแกงไว้ให้เรียบร้อยนะคะ ของอะไรที่เราจะต้องใช้นะคะ เหลือบไปเห็นค่ะไข่เค็มอยู่ในตู้1ฟอง เอาเฉพาะไข่แดงนะคะ มาห่อกับหมูหมัก อันนี้ก็เป็นหมูหมักที่เหลือจากการทำก๋วยจั๊บยวนวันก่อนค่ะ เอามาห่อใส่กันแบบนี้นะคะ วิธีการทำแกงเขียวหวานก็ง่ายมากเลยค่ะ ให้เราใส่กะทิลงไปใส่พริกแกงลงไปนะคะ น้ำเริ่มร้อนใส่หมูลงไปค่ะ ค่อยๆหย่อนหมูลงไปนะคะ พอน้ำเริ่มเดือดนะคะ หมูเริ่มสุกนะคะ ใส่มะเขือลงไปค่ะ มะเขือสุกนะคะ ใส่โหระพาใส่พริกลงไปตอนขั้นตอนการปรุงรสเนี่ยระวังให้ดีนะคะ เพราะพวกพริกแกงสด พริกแกงเขียวหวานเนี่ยเขาจะมีการปรุงรสมาแล้วระวังเค็มนะคะ ระวังอย่างเดียวเลยค่ะ ระวังเค็มค่ะ เนี่ยแหละค่ะได้เรียบร้อยนะคะ แกงเขียวหวานเคลียร์ตู้พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ไปตักข้าวสวยร้อนๆมาทานด้วยกันได้เลยค่ะ